กรมศุลกากรตรวจยึดครีบปลาฉลาม 402 ชิ้นลักลอบนำเข้าไทยสำแดงชนิดสินค้าเป็น dry fish มูลค่ากว่า 2 ล้านบาท เมื่อเวลา 9 นาฬิกาวันที่ 3 พฤษภาคม 68 นายพันทอง ลอยกุลนันท์ที่ปรึกษา ด้านการพัฒนาและบริหารการจัดการเก็บภาษี ในฐานะโฆษกกรมศุลกากรเปิดเผยว่าตามที่นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีนายพิชัยชุณหวชิระ รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการ คลังและนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังมอบนโยบายให้กรมศุลกากรเข้มงวดในการป้องกัน และปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยว กับการลักลอบการหลีกเลี่ยงนำเข้า ส่งออกสินค้าที่มีภาระค่าภาษีอากร ของผิดกฎหมายของต้องห้าม และของต้องกำกับนายธีรัตน์อัตนวานิชอธิบดี กรมศุลกากรกำชับให้เจ้าหน้าที่เพิ่มความเข้มงวดในการตรวจสอบการนำเข้ามาใน และการส่งออกไปนอกราชอาณาจักรสินค้า ที่มีความเสี่ยงต่อการกระทำความผิดตามกฎหมาย โดยกรมศุลกากรได้รับการประสานข้อมูลการข่าวจากกรมต่อต้านการลักลอบทางศุลกากรสำนักงานศุลกากรแห่ง สาธารณรัฐประชาชนจีนในสังกัด กระทรวงการศุลกากรแจ้งว่าจะมีการส่งสินค้าต้องสงสัยที่อาจจะเข้าข่ายละเมิดอนุสัญญาว่าด้วยการค้าระหว่างประเทศชนิดสัตว์ป่า และพืชป่าที่ใกล้จะสูญพันธุ์กรมศุลกากรเฝ้าระวังสินค้าลักษณะดังกล่าวอย่างเข้มงวด กระทั่งวันที่ 1 พฤษภาคมที่ผ่านมากรมศุลกากร โดยกองสืบสวนและปราบปราม และสำนักงานศุลกากรตรวจสินค้าท่าอากาศยานสุวรรณภูมิบูรณาการรวมกับกรมประมงกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมและบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน ร่วมกันตรวจยึดหีบห่อสินค้าต้องสงสัยณคลังสินค้าเขตปลอดอากรท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ โดยมีต้นทางจากประเทศตรินิแดด และโตเบโกแวะเปลี่ยนเครื่องที่สาธารณรัฐประชาชนจีนปลายทางประเทศไทยโดยสำแดงชนิดสินค้าเป็น dry fish ผลการตรวจค้นพบครีบปลาฉลาม 402 ชิ้นน้ำหนักรวมสิ่งห่อหุ้ม ประมาณ 102 กิโลกรัมมูลค่ากว่า 2 ล้านบาท โฆษกกรมศุลกากรกล่าวต่ออีกว่า กรณีดังกล่าวเป็นความผิดฐานนำเข้ามาในราชอาณาจักรซึ่งซากสัตว์ป่าคุ้มครอง โดยไม่ได้รับอนุญาตตามมาตรา 23 แห่งพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าพุทธศักราช 2562 ความผิดฐานนำซากสัตว์เข้ามาในราชอาณาจักรโดยไม่ได้รับอนุญาตตามมาตรา 31 แห่งพระราชบัญญัติโรคระบาดสัตว์พุทธศักราช 2558 ความผิดฐานนำเข้าซากสัตว์น้ำหรือส่วนใดส่วนหนึ่งของสัตว์น้ำ โดยไม่มีใบรับรองและใบอนุญาตตามมาตรา 92 ประกอบมาตรา 158 และมาตรา 144 แห่งพระราชกำหนดการประมงพุทธศักราช 2558 และความผิดฐานนำเข้าของต้องจำกัดเข้ามาในราชอาณาจักรโดยไม่ได้รับอนุญาตตามมาตรา 242 มาตรา 244 และมาตรา 252 แห่งพระราชบัญญัติศุลกากรพุทธศักราช 2560 พนักงานศุลกากรยึดซากสัตว์ดังกล่าวไว้เป็นของกลางตามมาตรา 166 และ 167 แห่งพระราชบัญญัติศุลกากรพุทธศักราช 2560 เพื่อนำส่งด่านตรวจประมงท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ และส่งเรื่องให้พนักงานสอบสวนสภ.ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิดำเนินการตามกฎหมายต่อไป